โครงการคลิปดีมีเฮของเราหน่อยดีกว่าต้องบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยส่งเข้ามาเป็นพันๆคลิป ทีมงานเราเนี่ยนั่งดูแทบโอ้โหเช้าจนเย็นแทบไม่ได้กินข้าวเลยเหรอครับคุณผู้ชม
ผมดูแลวฮามากมีอันหนึ่งฮามากครับผม
ต้องขอบอกเลยว่าคลิปที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะเราเปิดกว้างมากคุณผู้ชม
จริง
อาจจะเป็นคลิปที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่นะตัดต่อใหม่ไม่ใช่ตัดต่อใหม่ถ่ายขึ้นมาเซตสถานการณ์ขึ้นมาเองก็ได้
ครับ อ่า
มโนเองก็มีนะ
มโนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคลิปที่คุณแอบถ่ายก็ได้ ดูแล้วแบบเอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตลก
เอ๊ะหัวเราะอะไรฮะแจ็คกระทืบไลค์อะไรฮะ
ใช่แล้วครับ ผมชอบคลิป
อ๋อชอบชอบชอบ
มีอันหนึ่งฮาจริงครับผม
อ๋อ
จะเล่าต่อไหมครับหรือยังไง
ไม่
และอย่างที่ 3 ก็คือจะเป็นคลิปที่คุณอาจจะแกล้งคนก็ได้
ครับ
มี 3 รูปแบบด้วยกันนะครับซึ่งคนส่งมาเยอะมากคุณผู้ชม
อืม
เอางี้ดีกว่าล่าสุดเช้าวันนี้เราให้ดูตัวอย่างคลิปหนึ่ง
ค่ะ
ได้ครับ
นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับเลือกจากเราคลิปไหนที่โดนใจแล้วรู้สึกว่าเฮมากที่สุดเนี่ยจะได้รับโทรศัพท์มือถือโนเกีย X ไปคนละ1เครื่อง
อ่า
อื ม
ทั้งหมดเราแจกกัน5รางวัล
5 ด้วยกันเรา
5 รางวัล
5 รางวัล
จะเลือกคนละ1คลิปเลยนะครับ
อ่า
มีทั้งแบบเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีที่ส่งเข้ามานะฮะแต่ต้องขอบอกว่าคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะต้องเป็นคลิปเด็กอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับบอส ครับ
อืม
ไม่ใช่นะฮะอย่างเช้าวันนี้เนี่ยเป็นคลิปของผู้หญิงคนหนึ่ง
ฮะ ครับ
สอนแต่งหน้า
อ๋อโมเมพา
ทา
ทาปาก
เพลินอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่
ไม่รู้เป็นโมเมนต์หรือเปล่าที่ส่งเข้ามา
ทาลิปสติกทาลิปสติกอยู่
ต้องไปดูต้องไปดู
อ่ะ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะกำลังจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่าปากตัวเองเนี่ยมันน้อยไปมันซีดไปเราก็เลยอยากจะเติมปากนิดแป๊บนึงอยากจะเติมปากนิดนึงนะคะ ให้ฉ่ำทีนี้เราก็เลยมาสอนวิธีการเติมปากขณะนี้เป็นเวลา 1 นาฬิกา เพราะว่าเราไปเที่ยวมาแล้วเราก็เลยจะไปเที่ยวต่อนะคะเติมปากยังไงให้สวยงามบางทีdecorate ก็เกะกะ นี้นะ ทาอย่างนี้นะ ไม่ต้องอย่าจำเบอร์นะ เดี๋ยวมันซ้ำกันให้เธอไหว รู้แล้วรีบอยู่ไม่ต้องแกล้งนะคะแป๊บหนึ่งขอเป็นสักคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวสู้ออฟฟี่แม็กซิมไม่ได้เนาะอ่ะ อันนี้ข้างล่างเดี๋ยวขอข้างล่างให้เสร็จก่อน ไอ้ต้องใช้พู่กันนะคะเปลืองเงินอันนี้ก็ทาได้เหมือนกัน ต่อไป ข้างบนนั่งนะ ไม่ไปเที่ยวแล้วนะ พูดเลย ทากันเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ
ไม่รู้ว่าอันนี้มโนเองหรืออันนี้เป็นถ่ายจริงว่าดำว่าไงวิเคราะห์ซิคลิปนี้
ฉันว่ามโน
มโนเหรอ
ฉันว่ามโนวูดดี้เวิลด์เนี่ย
แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ทำให้เรายิ้มอะนะยิ้มก็คือว่าเราอยากที่จะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งคลิปที่ทำอะไร
ครับผม
ครับ
ให้พวกเรายิ้มอะยิ้มอารมณ์ดีนะคะจะเป็นคลิปเด็กคลิปอะไรตลกตลกก็ได้นะคะส่งมาแล้วสิ้นเดือนนี้เรา
ใช่ ครับ
เราแจกกัน
แจกกันอย่างที่คุณวูดดี้บอกนะคะ
ครับ
Nokia X 5 รางวัลด้วยกัน
ครับ แน่นอนครับส่งมาทาง facebook.com/tmklive นะครับหรืออีเมล tmklive@woodytalk.com อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือ เบอร์ที่เราจะติดต่อคุณกลับด้วยเพราะว่าพิธีกรทั้ง5คนเนี่ยจะเป็นคนเลือกว่าคลิปไหนเนี่ยแหละที่จะเป็นคนถูกใจพวกเราทั้ง5 คนเนี่ยนะฮะแล้วเราแจกกันไปเลยคนละ1เครื่อง
อืม
ใช่ค่ะ
สำหรับ Nokia X ถึงมือคุณแน่นอนนะฮะ
มีแต่คน
อืม
นี่
อยากได้ดังนั้นผมบอกเลยว่าปกติเวลาเราถ่ายคลิปกันไว้เก็บไว้ในมือถือเนี่ยบางทีเราอาจจะลืมไปไงผมแนะนำว่าลองกลับไปเปิดมือถือของคุณดูบางทีเราก็มีคลิปขำๆเนาะ
เออมีคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะส่งเข้ามา
ส่งเข้ามาไม่จำเป็นต้องถ่ายใหม่จะถ่ายเมื่อปีที่แล้วก็ได้แต่ขอ
ฉันมีคลิปที่ฉันส่งให้แกงั้นฉันเอาคลิปนั้นน่ะ
คลิปอันนั้นเหรอ
<laughs> ได้ไหมอ่ะส่งมาฉันอยากได้โนเกีย
อะไรอ่ะ
X ให้เด็กอ่ะ
คลิปอะไรเหรอ <laughs> อยากรู้ด้วย
มันเป็นคลิปที่ดูแล้วจะอ้วกอ่ะธัญญาผมไม่แนะนำว่า
เดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวหลังรายการขอดูหน่อยนะ
มันเกี่ยวข้องกับคนถอดกางเกงในให้เขาดูอ่ะผมเห็นแล้วผมตกใจว่ามดดำเป็นแบบนี้เหรอ
ตื่นมาคุย